ถ้ากดเงินจากวงเงินบัตรเครดิตใบอื่น นะฮะ มาปิด ใบที่จ่ายขั้นต่ำอยู่แบบนี้ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาไหมคะหรือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้องกลัวเรท ขั้นต่ำ บัตรที่ปรับขึ้นปีหน้าค่ะไม่ถูกต้องครับ อย่าทำแบบนี้ฮะ นะฮะ บัตรเครดิตทั้งสองใบอะฮะที่คุณบัตรเครดิตใบหนึ่งถูกไหม มาปิดอีกใบหนึ่งที่จ่ายขั้นต่ำอยู่บัตรเครดิต2ใบนี้ดอกเบี้ยมันเท่ากันคุณ หนึ่งก่อนนะ มัน16เท่ากัน ทีนี้คุณกดใบนี้ตอนที่กดเงินจากบัตรเครดิตคุณโดนค่าธรรมเนียมอีกครับแสดงว่าคุณโดนแพงกว่า16ครับ คุณโดนมากกว่า16เพื่อมาจ่าย16ครับ มันผิดตั้งแต่เริ่ม แยกย้าย โอเคไหม ที่ดีฮะ นะฮะ ควรจะเอาเงินที่เป็นเงินสดของคุณมาเคลียร์ หรือถ้าตอนนี้ไม่ไหวก็ไปทำสินเชื่อรวบหนี้รวมหนี้แล้วลองหาดอกดู ปัจจุบันสินเชื่อรวบหนี้รวมหนี้เนี่ยผมเห็นประมาณสัก10กว่า10กว่าคือ10จุดกว่า ประมาณ 10% 16 รวมกันมาอยู่ที่10อ่ะผมว่ามันดีกว่าไหม นะฮะอันนี้ผิดอย่าทำ ไปต่อเอ้ยเดี๋ยวก่อน นี่